สวัสดีครับพบกับช่องรถดั้มบอยแบนด์นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับรถไถเดินตามครับผม มาชมรถไถครับ ไถนาน้ำครับวันนี้ มีน้ำนิดนึง โซเฟอร์เรายังคนเดิมครับผม โอ้โหแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นครับ มากสิกัดกันแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับรถไถเราไปถึงนู่นแล้วไปละมาก็ไปละบาดนี้ วนกลับมาแล้วครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องผุนเบื้องเนี่ยเปิดไฟไว้ละข้างทาง คันนี้ใส่เครื่องไหมนะครับแต่ว่าโค้งเดิมครับผม มาสิลงไปเบื้องข้างใต้นะครับบาดนี้ ไปดูกันใกล้ๆเลยครับ เข้าโค้งแล้วครับเข้าโค้งแล้ว โชเฟอร์บอกว่าต้องลงรถก็ได้ครับ วันนี้มีน้ำครับวันนี้ เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืน มากระยอกันครับคุณเอ้ยแล้วสะออนคือยังนี่ บริของรถครับบัดนี้ มาแล้วครับ เครื่องยังแรงครับคันนี้เครื่องยังแรงเครื่องใหม่ครับผม มาก็เล่นตามนะครับบัดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศฟ้าข้างนี้ครับบัดนี้ เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมบ้างครับ มาแล้วครับผม มีบืนเล็กน้อยครับ บรรยากาศยามแลงบรรยากาศดีครับผม เหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับผมบ่มีแดด